สวัสดีค่ะเด็กๆ เอ่อวันนี้มาพบกับคุณครูอีกวันนึงนะคะ อ่าวันนี้คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดู นะคะ เด็กๆดูสิคะว่าภาพนี้เด็กๆเคยเห็นที่ใดที่ไหนบ้าง บุคคลในภาพนี้เป็นใครเด็กๆรู้จักไหมคะเอาละมีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศไทยค่ะ เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้คือภาพของ พระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่สิบนะคะ หรือเรียก ชื่อของพระองค์ท่านว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรพยเทพวรางกูลนะคะหรือรัชกาลที่สิบนะคะ ท่าน ประวัติ ย่อๆของท่านก็คือท่าน วันพระราชสมภพพระราชสมภพก็คือวันเกิดนะคะเกิด วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะคะ เอ่อ ท่านเป็น พระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ เอ่อ ด้าน ด้านเกท่านจะ เอ่อพระกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ยคือการทำงานของพระพระองค์ท่านเนี่ย ท่านจะเก่งด้านไหนเด็กๆรู้ไหมคะด้านทหารค่ะ ด้านทหาร เอ่อ ท่านจะ ทรงทำไมคะ เอ่อขับเครื่องบินนะคะขับเครื่องบินรบนะคะเครื่องบินขับไล่ นะคะแล้วก็ ด้านการกีฬานะคะที่ เด่นๆอยู่นะคะ ด้านอื่นก็ ท่านได้ ทำทุกด้าน ด้านเช่นด้านการแพทย์ด้านการศึกษาด้านต่างต่างประเทศ การเกษตร และก็ศาสนานะคะเอาล่ะวันนี้เด็กๆก็พอจะรู้จักแล้วนะคะว่า พระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่สิบ ของประเทศไทย ก็คือ เรียกสั้นๆว่ารัชกาลที่สิบนะคะเอาล่ะ วันนี้เด็กๆ พอจะรู้จัก และเคยเห็นบ้างแล้ว วันนี้คุณครูก็จะขอให้เด็กๆ ตอบคำถามแล้วก็ส่งคลิปมานะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ถามเด็กๆนะคะ แล้วก็ให้ส่งคลิปมาในไลน์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ